ชาติ เกียรติ วินัย
เรือรบญี่ปุ่นได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร
ยุวชนทุกคนต้องไปหมด มันเป็นคำสั่ง ฉันเองก็ขัดไม่ได้
จะเอาไปให้หมดบ้านเลยไหมอะ ตายกันให้หมด
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย กูไม่เคยเห็นมึงประจันหน้ากับปัญหาอะไรสักเรื่อง
กูไม่ได้อยากเป็นทหารเหมือนมึงกับพ่อ กูแค่อยากกลับบ้านมากินข้าวเย็นที่บ้านกับแม่ กับมึง